ช่วยแก้ปัญหาสีเก่าซีดจางแห้งกรอบแตกลายนะฮะให้กับสวยเงาใหม่อีกครั้งตากแดดไม่ได้นานแบบนี้นะฮะตัวเดียวเอาอยู่ ไม่ใช่แค่สวยดำเงาใหม่เด่น แต่ยังช่วยแทรกซึมเข้าไปบำรุงฟื้นฟูถึงเนื้อผิวงาน สูตรพิเศษนะฮะ ช่วยป้องกันหนูแล้วก็ป้องกันสุนัขฉี่ได้อีกด้วย ใช้ในภายนอกและภายในไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องคอนโซลพลาสติกยางรถยนต์รถเก๋งปิกอัพจักรยานมอเตอร์ไซค์จบในตัวเดียว คุณสมบัติป้องกันน้ำกันโคลนกันฝุ่นกันแสง UV แดดร้อนๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเลยกลับมาดำเงาใหม่ ติดทนนานไม่เหนียวมือ หัวฉีดปรับได้ 2 แบบนะครับ แบบละอองฝอยนะฮะและแบบหัวฉีดแรงดัน สามารถจับหัวฉีดได้นะครับ ฉีดได้360องศานะฮะ รุ่นใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะฮะ มาพร้อมหัวฉีดนวัตกรรมใหม่จากประเทศญี่ปุ่นนะฮะผลักขึ้นได้นะครับเพื่อปลดล็อก ล็อกนะฮะฉีดไม่ออก อ่ะปลดล็อกก่อน หัวฉีดปรับได้ 2 แบบนะครับ แบบละอองฝอยนะฮะ และแบบหัวฉีดแรงดัน ตัวนี้หัวฉีดตัวนี้พิเศษมาก สามารถกลับหัวฉีดได้ ดูท่อข้างในนี้นะฮะ ฉีดให้ดูเลย นี่ฮะกลับหัวฉีดได้ สบายมากนะฮะ ฉีดค้างให้เลย หรือฉีดแบบละอองฝอยนะฮะ กลับหัวฉีดให้ดูเหมือนกัน นี่ฮะ ฉีดได้ รุ่นทั่วไปนะฮะ ไม่สามารถกลับหัวฉีดได้นะฮะทดลองให้ดูเลย นี่รุ่นทั่วไปนะครับ ฉีดทั่วไป ฉีดทั่วไปนะครับน้ำยาออก ถ้ากลับหัวฉีดนะครับ น้ำยาจะออกเฉพาะตอนที่น้ำยาค้างท่อนะฮะ นี่นะฮะ กด2นิ้วให้ดูเลย ไม่ออกนะครับ มีน้ำยาอยู่นะครับ นี่ฮะ มีน้ำยาอยู่นะครับ แนะนำครับ